พวกมันจะกระโดดจากทะเลสาบหนึ่งไปยังทะเลสาบอีกแห่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องน้องวุ้นหอม Family นะคะ
โดยใช้ประโยชน์จากความหลากหลาย
วันนี้เรามากินอันนี้กันนะคะ แต่เรากินหมดแล้ว
ทะเลสาบบางแห่งเช่นโคบาและ
เราก็จะมากินอันนี้กัน
อาหารหลัก
หนังหอน
เป็นแบบผลไม้
ส่วนทะเลสาบอื่นๆพวกมันไปเยือนเพื่อ
โอ้ไปกู
เป็นแบบ
สังสรรค์และขยายพันธุ์
ผลไม้กรอบนะคะ มันก็จะมีหลากหลายอันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นมันม่วงก็ได้นะคะ
พวกมันมาที่ทะเลสาบเลบรอนในประเทศแทนซาเนียมานานหลายพันปีแล้ว
อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยก็มีประโยชน์
ที่แห่งนี้มันจะใช้เป็นที่วางไข่และให้ลูกน้อยปรับตัว
อันนี้นะคะ สำหรับใคร สำหรับเด็กเด็กใครที่ไหนนะคะ เขาไม่ชอบกินผักอ่ะผู้ใหญ่ลองซื้ออันนี้ไปให้เด็กลองชิมดูนะคะ
บ่อเล็กที่ใจกลางทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ช่วยปกป้องรังและไข่สีขาวที่มีอยู่เพียงใบเดียว
อร่อย ไปกินมาที่ถนนคนเดิน อร่อย แม่ จะสั่งของพี่พิมพ์นิพายให้อีกนะคะ อันนี้มันมาจากจีนแต่ว่า พี่พิมพ์นิพายอาจจะสั่งจะมีอีกอย่างหนึ่งมาเป็นแบบของไทยแบบผลิตเองอะค่ะ
ลูกนกปรากฏตัวคือที่หนแห่ง ราวกับผุดออกมาจากท้องของแม่
มันก็จริงนะ
อืมตัวมา
อร่อย อร่อยนะคะ มีประโยชน์ ถ้าใครอยากกินสั่งของพี่พิมพ์นิพายนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากรอเนี่ยก็ไปซื้อที่ถนนคนเดินได้นะคะ
ปีนี้เจ้าลูกนกตัวน้อยและฟลามิงโก้รุ่นใหญ่ที่หวนคืนกลับมาได้รวมตัวกับตัวอื่นๆที่โบโกเรียในเดือนกรกฎาคม
อร่อย อร่อยเลยจริง
วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า
แข็งจัด
จำนวนของพวกมันเพิ่มทวีขึ้นทุกที
มันจะแข็งมันแบบกรอบๆแข็งๆ ถ้าใครกินแล้วก็ต้องปิดถุงเอาไว้ให้สนิทด้วยนะคะ เรายังไม่ได้ลองชิมอันนี้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะมันเก็บไปก่อน
จากสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในหุบเขา ฟลามิงโก้คือผู้ที่ปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของทะเลสาบและหุบเขาได้มากที่สุด
อันนี้มันกิน
พวกมันต้องอาศัยสมดุลพิเศษนี้เพื่อความอยู่รอด
ง่าย มันก็นิ่มด้วยนะคะ นิ่มกินง่ายแบบมันไม่กรอบอ่ะ มันไม่กรอบแต่มันนิ่มอร่อยนะคะ อันนี้อร่อยกว่าเพื่อนๆ ให้เต็มเลย อันอื่นน่ะอร่อยอร่อยแต่ว่ามันแข็งอ่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่แข็งมัน
และมันจำเป็นต้องเดินทางไปยังลำธารน้ำจืดอยู่เสมอ
แบบนุ่ม
พวกมันจะเบียดเสียดกันอยู่ตรงกลางธารน้ำ กีดกันผู้อาศัยในพื้นที่ให้ออกไป ลิงบาบูนที่อาศัยอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปี ย่อมสังเกตเห็นจำนวนมหาศาลของตัวใหม่
มัน อร่อย
เราน่าจะกินนี่ก่อน
ลองชิมอันนี้อีกรอบดิเพื่อมันอร่อย
สอง
มันอร่อยกลมกล่อม
แม่อันนี้มันอร่อยมาก มันแบบไม่กรอบอ่ะมันดูแบบนุ่ม
ลิงบาบูนบางตัวนั้น แทบไม่เคยเห็นนกฟลามิงโก้ขนาดมากเช่นนี้มาก่
อร่อยอ่ะ
และบางตัวก็ไม่รู้จะปฏิบัติตัวอย่างไร
เก็บไว้กิน ของโปรด เก็บไว้กินต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมด อดกิน อร่อย บ้านะคะวันนี้ น้องวุ้นหอม Family ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะส่วนคลิปหน้าเราจะมาแนะนำตัวกันนะคะ หน้าเราจะมาแนะนำตัวกัน ขอเดินก่อน บ๊ายบาย แต่